สามโคกเรดิโอ
คุณหมอคะ ถ้าเกิดว่าวิ่งนานหรือว่านอนกลางคืนแล้วก็ไม่ตื่นขึ้นมาฉี่เลยเนี่ย จะถือว่าเป็นการกลั้นฉี่หรือเปล่า แล้วก็จะเพิ่มโอกาสในการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะหรือเปล่า แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะแก้ยังไงคะ
เป็นคุณผู้ฟังถามมาใช่ไหม
เป็นคุณผู้ฟังถามมา แอดอะไรก็ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออก แต่ว่าแต่ว่าตั้งชื่อไว้ว่าคุณอุดมกล้วย ขออภัยด้วยค่ะ คุณหมอ
เป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
เป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย
เออ
ปกติเรื่องอัน
อ่า
เรื่องอันฉี่ไม่น่าน่ามีปัญหาสำหรับผู้ชายเนอะเพราะว่า เพราะว่าทางเดินปัสสาวะค่อนข้างยาวใช่ไหมครับลุงปั้น
ใช่ใช่ก็คือทางเดินปัสสาวะก็ก็ยาวเพราะว่านับตั้งแต่ตรงปลายองคชาตเข้าไปจนกระทั่งถึงเอ่อตรงตรงส่วนที่มันเป็นคอกระเพาะปัสสาวะอะครับก็ก็ค่อนข้างยาวมากถ้าเทียบกับของผู้หญิงที่เอาตรงๆถ้าถ้าของผู้หญิงนี่น่าจะประมาณสักไม่ไม่น่าจะเกินสองนิ้วเนอะอืมประมาณแถวๆนี้
เดี๋ยวนะยายาวแล้วมันดีกว่ายังไงนะฮะ
ยาวก็โอกาสที่มันจะเกิดการติดเชื้อย้อนกลับขึ้นไปทางจากจากตรงปลายปลายท่อปัสสาวะมันจะยาก
อ่า
คือเชื้อมันเดินทางไกลเงี้ยเหรอครับ
ใช่เชื้อมันเดินทางไกลเพราะปกติแล้วเนี่ยอ่าปัสสาวะปัสสาวะที่มันอยู่ในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยเราถือเป็นเอ่อ
ของเสีย
มันเป็นเอ่อของของเสียใช่แต่ว่ามันเป็นของเสียที่ขับจากร่างกายแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นของที่เราเรียกว่า sterile คือมันมันเป็นของที่ที่ควรจะปราศ
ไม่ติดเชื้อ
ปราศจากเชื้อ
อืม
เหมือนเหมือนอยู่ในระบบปิดมาก่อนใช่ไหมครับ
อืม
ถูกต้องก็คือมันอ่าใช่ก็คือมันมันมันเป็นเอ่อของที่กรองออกมาจากเลือดไง
แล้ว อ่า
อ่า
อ่
อ่า
ผมมันคือน้ำกรอง
า มันคือน้ำกรองที่สกปรก
คือ
สกปร
<laughs>
ของเสียที่ถูกกรองออกมาแล้วอย่างนี้ดีกว่า
กแล้ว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 แต่จะมองจากมุมใครดีกว่า <laughs> มองจากมุมคนที่รู้สึกว่าโอ้แบบไอ้น้ำยูเรียไม่มีประโยชน์จังเลยมนุษย์ดาวดาวนาเมกอย่างเราชอบกินมากเลยก็ถือว่าไม่ใช่ของเสีย
เออ
ใครกิน
เออ
อ๋อมันเลยมันเลยมีมันเลยมีแบบว่าเขาเรียกอะไรนะแบบความเชื่อ
วะ
ความเชื่อที่บอกว่าให้กินฉี่เงี้ยเหรอให้ดื่มฉี่เงี้ยเหรอ
ไม่
อ่า
เพราะว่ามัน sterile
ตามตามตำรายาตามตำรายาเองจริงๆอ่ะเขาก็ ไม่ได้กินฉี่โดยตรงด้วยซ้ำเขาก็ให้ฉี่ไปหมักไปเอาไปดองกับยาก็ไม่ได้ว่า
อันนี้คือน้ำมูดน้ำมูดเน่าใช่ไหม
กินฉี่โดยตรง
หนักกว่าเดิมอีกอ่ะอันนี้ อันนี้ไม่ sterile ด้วยนะ
เดี๋ยวที่เอาเรื่องเรื่องสนุกสนุกสนุก
อันทีนี้ กลับ
เอาอะไรก่อน
กลับมากลับมาที่ปัญหาก่อนไหมอ่ะกลับมาที่ปัญหาอ่ะมันต้องแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนของนักวิ่งใช่ไหมครับกับส่วนของการนอนยาวๆอ่ะส่วนของนักวิ่งเนี่ยเอาจริงๆไม่ค่อยห่วงเรื่องฉี่มากกว่าเพราะถ้าคนที่วิ่งยาวๆจริงๆอย่างฮาล์ฟหรือว่าฟูลมาราธอนเนี่ย
ครับครับ
จะรู้ว่า อ่าต่อให้คุณวิ่งแล้วดื่มน้ำเยอะเข้าไปเท่าไหร่อะน้ำมันก็ออกไปทางอื่นมากกว่า
เป็นเหงื่อเงี้ยเหรอ
อืม ใช่มันออกมาเป็นเหงื่อแล้ว คนที่วิ่งจริงๆอ่ะมันต้องมานั่งคิดเรื่องอื่นอย่างเช่นแบบฉี่เข้มข้นจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน dehydrate มากในการวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือกลายเป็นการขาดน้ำแทนที่จะปวดฉี่ใช่ไหมถ้าวิ่งจริงจัง
ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
เลือดก็จะวิ่งน้อยลงเลือดวิ่งไปที่ไตน้อยลงมั้ย ก็จะไม่ผิด
ฮะเลือดเลือดเอ่ออ๋อใช่ถูกเพราะว่าคือคือช่วงที่ระหว่างระหว่างระหว่างที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ยก็คือเลือดมันก็ต้องไปเลี้ยงส่วนที่ใช้งานเยอะๆก็คือกล้ามเนื้อ ใช่ป่ะเออื
อ
ใช่
ม
เลือดมันก็จะไปทางนั้นคือคือคือโดยอีกอย่างหนึ่งก็พอเวลาที่เราเราออกกำลังออกแรงหรือว่ากำลังกำลังวิ่งกำลังอะไรเงี้ยก็เอ่อเส้นประสาทอัตโนมัติในส่วนที่มันกระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องของการ การ fight or flight คือหนีจะจะจะสู้หรือจะหนีเนี่ยพวกนี้มันจะทำงานค่อนข้างเยอะพวกนี้ก็จะตีบเส้นเลือดที่เข้าเข้าไปในทางเข้าเข้าไปเลี้ยงอวัยวะภายในพวกทางเดินอาหารพวกไตพวกอะไรเงี้ยมันมันจะไปไปไปตรงนี้น้อยลงเพื่ออ่า
หมายถึงว่ามันพยายามที่จะ protect ส่วนส่วนที่สำคัญที่สุดไว้ก่อนแล้วก็เอ่อสร้าง priority แล้วก็ดูว่าอันไหนสำคัญน้อยในภาวะนั้นมันก็จะ กระจายเลือดไปน้อยลงอะไรอย่าง
ใช่เพราะตอนนั้นก็
ใช่ใช่
นี้ใช่ไหม
ก็ตอนตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ได้ตอนนั้นยังไม่ได้กินอะไรก็เอ่อทางเดินอาหารก็ยังไม่ต้องย่อยอะไรมันก็ยังไม่ต้องใช้เลือดก็ได้เอาเอาเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อก่อนเดี๋ยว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 กล้ามเนื้อจะตายเออเดี๋ยวอืมประมาณนั้น
เดี๋ยวมีกรดในเลือดเออโอเค
แล้วก็เอ่อมันก็จะไปที่ไตน้อยลงด้วยอีกส่วนหนึ่งคือมันมันต้องสงวนน้ำเอาไว้ เอ่อแล้วก็เส้นไอไอไอระบบประสาทที่ทำงานตรงนี้ก็คือมันก็เอ่อมีทำให้ไตมันหลั่งฮอร์โมนที่จะจะเก็บพยายามเก็บน้ำกับเกลือไว้ด้วย ดังนั้นก็คือเนี่ยประมาณนี้ก็จะจะฉี่ที่กรองลงไปจนถึงกระเพาะปัสสาวะได้เนี่ยก็จะน้อยลงค่อนข้างเยอะช่วงระหว่างที่แบบกำลังออกแรง คือคือวิ่งนานสรุปคือมันไม่มีฉี่นะ
อืม
โอเค
อ๋อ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 มัน
ควรจะห่วงเรื่องขาดน้ำมากกว่า
ถูกต้อง
ปวดฉี่
แล้วแล้วเกลือแร่ได้ปะครับ
ใช่
เกลือเกลือแร่ด้วยนิดหน่อยแต่ว่าคือเอ่อเวลาที่เหงื่อมันออกเยอะๆเนี่ยครับเหงื่อ ตัวเหงื่อเองมันจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า hypotonic อืมก็คือ
แปลว่าว่าไงนะหมอ
แปลว่า
<laughs> แปลว่า
นานๆจะกลับมาสักที
โอเคแปลว่าแปลว่ามันเป็นอืม มันเป็นของที่จางกว่าเลือดดังนั้นคือดังนั้นคือเอ่อเหงื่อที่ออกมาเนี่ยปริมาณของน้ำมันจะมากกว่าเกลือแร่ในเลือดอืม
อ๋อเหมือนออสโมซิสก็คือมันออกมันออกมาเป็นน้ำเป็นหลักใช่ไหมความ
ปริมาณของน้ำ
มันจะออกมาเป็น
เข้มข้นของสารมันจะอยู่ในในตัวเลือดเราเป็นหลัก
แสดงว่าเลือดเราจะข้นขึ้นเนี่ยเหรอ
เลือดข้น
อืม
ก็
คนจางเลยใช่ไหม
ใช่
ก็เลือดเลือดมันก็จะข้นขึ้นแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่ามันเสียน้ำออกไปไงเสียเสียน้ำคือ free water free water
อืม อืม
มากกว่ามากกว่าเสียเกลือแร่อืม นะบอกว่ามีเกลือแร่อยู่ในเหงื่อด้วยไหมมีเพราะเคยเคยชิมเหงื่อใช่ไหมมันเค็ม
มันเค็ม
เออมันเค็มแต่ว่า
อ๋อมันไม่ได้มันเค็มไม่ได้จากขี้เกลือบนผิวหนังเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะเอาก็
เพื่อเหงื่อเรานี่แหละ
ขี้ขี้เกลือ
ก็ขี้เกลือก็คือเหงื่อเราอะ
ขี้เกลือก็คือเหงื่อเรานั่นแหละเออ
อ๋อครับครับ
แต่ว่าปริมาณของของเกลือแร่ที่ออกมาอยู่ในเหงื่อเนี่ยมันมันค่อนข้างจะน้อยส่วนใหญ่ที่เออเหงื่อเหงื่อเอ่อตัวเหงื่อเองมันก็จะเป็นน้ำอืม
โอ้
นั่นจึงทำให้เวลาแบบสมมติเราวิ่งไปนานๆนะสามารถแบบพกน้ำไปกินได้เรื่อยๆเติมได้เรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็จะไม่ได้แบบไม่ไม่ไม่ปวดฉี่กระเพาะฉี่ยังไม่เต็มสักทีอะไรอย่างนี้เพราะมันออกมากับเหงื่อแล้วมันมันออกเยอะแค่ไหนอะครับพอจะรู้ปริมาณมันปะ
อ่า อืม ใช่
เยอะ
ถ้าถ้ามันยากก็ข้ามก็ได้ <laughs> เออ
ข้ามเถอะ
เพราะ
เรามีคำถาม
อย่างอย่างบางคนก็เหงื่อออกท่วมเลยบางคนก็แบบเออแบบไม่ค่อยออกอะไรมันขึ้นอยู่กับอะไรปะ
อืม สำหรับคนที่อย่างเราเป็นคนที่แทบจะไม่ค่อยมีเหงื่อออกเลย เป็นคนที่
ก็ต้องเสี่ยงเป็นลมระวังเรื่องเป็นลมเพราะว่าภาวะเพราะว่าการเหงื่อออกมันคือเรื่องของการระบายความร้อนด้วย
อ๋อ
คือเหงื่อเหงื่อออกมันมีอยู่สองปัจจัยนะคือ เอ่อ ความอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเพสอะความหนักความหนักของการออกกำลังกายด้วย
ระบายความร้อน
คือหมายถึงว่าบางคนดูเหมือนวิ่งความเร็วเท่ากันแต่ภาระมันไม่เท่ากัน คนที่
อ่า
ยังไง
ออกกำลังกายเหนื่อยที่อาจจะไม่เคยวิ่งฮาร์ทหัวใจไม่ได้แข็งแรงอะไรเงี้ยมันก็จะใช้พลังงานเยอะ
ใช่
อืมดูวิ่งเหยาะๆแต่เหงื่อท่วมเลยเพราะอาจจะเป็นเนี่ยคนตัวอ้วนคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายอะไรเงี้ย อืมก็มีผล
อ๋อประสบการณ์ตรง
อืม แล้วก็จริงมันก็จะมีพวกปัจจัยเรื่องอุณหภูมิภายนอกใช่ไหมความชื้นภายนอกอะไรอย่างนี้ก็มีผล แต่อีกอันหนึ่งก็คืออีกอันหนึ่งก็คือถ้าเหงื่อเริ่มไม่ออกก็เป็นไปได้คือร่างกายมันเริ่มขาดน้ำแล้ว
ใช่
มันเริ่มมันเริ่มไม่เว้นเหงื่อออกเออ
อ๋อ จริงด้วยเพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยกินน้ำ
แล้ว ใช่
แต่ทีนี้
ก็
ย้อนกลับมาว่าไอ้เรื่องวิ่งอ่ะกับการกั้นฉี่สุดท้าย
อ่า
อืม
แล้วพอฉี่น้อยมันเหมือนเป็นการกั้นฉี่ไหม <coughs> มันก็ไม่เชิงซะทีเดียวเพราะว่ามันก็จะต้องกลับไปห่วงเรื่อง dehydrate มากกว่า
อืม
อืมมันก็ต้อง เขาถึงได้วิทยาศาสตร์การกีฬาเขาเลยต้องมาพูดว่าถ้าสมมติว่าคุณวิ่งระยะยาวคุณก็ต้อง keep hydrate ให้มีน้ำไว้บ้างซึ่งปกติแล้ว วิ่งยาวสุดก็หกชั่วโมงอ่าวิ่ง full marathon อันนี้อันนี้เบื้องต้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพอเอาเป็น ultra เนี่ยมันก็วิ่งสิบสองชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ว่ากันไป แต่ถ้า full marathon ก็แบบยี่สิบสี่เอ่อเอ่อ full marathon ก็จะอยู่ที่หกชั่วโมง ที่เป็น cut off เนาะ
อืม
อันเนี้ยปกติแล้วถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนวิ่งช้า ใช้เวลาเต็มที่หกชั่วโมงยังไงคุณก็ต้องแวะเข้าห้องน้ำ อืมอย่าไปอั้นเลยครับ เออเพราะปกติเขาก็จะวางแผนว่าอ่าเส้นทางที่วิ่งมีห้องน้ำให้แวะ มีรถน้ำมี
อ๋อ
โต๊ะสวัสดิการเพราะว่าอันเนี้ยนักวิ่งเขาก็จะมองกันว่าเป็นไปได้ก็อย่าให้มันปวด อืม
คือต่อให้ออกกำลังกายออกกำลังกายเรื่อยๆเหงื่อออกเรื่อยๆมันไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้เข้าห้องน้ำอ่ะ
แวะแวะ
ใช่ไหม
ใช่
มันจะมีบางจุดที่มันแบบไม่ไหวจ้าขอขอปล่อยหน่อย
แวะหมดทิ้งทิ้งเบาอ่าปล่อยเบาทิ้งหนักก็จัดการตัวเองกันไปอะไรอย่างนี้
ในขณะที่วิ่งนั่นเลย
อ่าไม่ใช่สิก็แวะเข้าไปแวะไประหว่างทาง
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้แบบวิ่งไปฉี่ไปอะไรเงี้ยมันก็จะทุเรศทุรังเกินไป
พอดีเคยเห็นภาพที่แบบมีคนที่แบบนอกจากจะเป็นฉี่แล้วยังมีแบบเออขี้แตกของชโลมขา
ขี้แตก
บางคนอันนั้นเขาวิ่งทำเวลาปะ
ถ้าถามว่ามีไหม มันมีมันมีจริงๆมันมีจริงๆมัน
ไม่แสดงว่าในการวิ่งวิ่งแบบเข้าเข้าแข่งวิ่งมาราธอนหรือใดๆเนี่ยจริงๆเราควรจะวางแผนให้ดีก่อนการวิ่งใช่ไหม
ใช่วางแผนว่าเอ๊ะร่างกายคือคุณต้องเคยซ้อมมาก่อนแล้วคุณก็จะรู้ limit ตัวเองว่าร่างกายคุณถึงขนาดไหนแล้วแบบคุณต้องซ้อมตั้งแต่ซ้อมการกินน้ำซ้อมการวิ่งคุณวิ่งวิ่งไปด้วยที่จะกินกินน้ำไปด้วยไหมหรือว่า อ่าวิ่งพอถึงจุดหนึ่งคุณก็จะเดินกินน้ำแล้วก็ค่อยกลับมาวิ่งต่อหรือว่าถ้าคนที่ทำสิอ่าทำพวกสถิติเวลาเขาก็จะ เอาแค่เขาเรียกไงน้ำแตะปากอะแล้วก็วิ่งต่อค่อยไปกินเอาข้างหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ถ้าเป็นนักวิ่ง speed บางคนเขาก็ฉี่เลยอืม
ก็
ฉี่เลยหมายความว่า
เออ
วิ่งไปฉี่ไป
ฉี่ฉี่เออวิ่งไปฉี่ไปเงี้ยเหรอ
เออใช่ก็ฉี่เลยก็มี
ก็คือวิ่งไปแล้วก็โละเต็ม
ว้าว
ใส่แพมเพิร์สใส่แพม
กางเกง
ไม่ไม่ก็
เพิร์สอะไรอย่างเงี้ยปะ
ไม่ใส่
ใส่กางเกงวิ่งธรรมดาแล้วก็ปล่อยไหลตามขา
ปล่อยไปเลยก็จะเห็นเป้า
แล้ว
เออ
เปียกไหลตามขาอะไรอย่างนี้เลย
เออแล้วว่าถ้าใส่เพื่อนๆน่าจะเหนอะหนามากเลยนะ
ใช่
คือ
อืม
คือถ้าบอกว่านั่นวงการวิ่งพอดีพูดถึงเรื่องอะไรนะฉี่ระหว่างอันนั้นที่รู้มาคือวงการจักรยานอะ
เออวงการจักรยานนี่น่าห่วงกว่าอีก
จักรยาน รถ นี่น่าห่วงกว่าอีกเพราะว่า คือเยี่ยวกันระหว่างปั่นเป็นธรรมเนียมมาก
เลอ
อืม
เออเพราะว่ามันเหมือนกับคือคือจักรยานเผื่อใครไม่รู้อ่ะจักรยานอ่ะรถไบค์อ่ะเสือหมอบอ่ะ การปั่นอ่ะให้เกาะกลุ่มอ่ะสำคัญมากๆ เพราะว่า
เป็นเรื่องแรงลม
อ่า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 
ด้วย
มันจะ
เข้าใจ
แรงลม
ช่วยเรื่องต้านลมถ้าคุณหลุดกลุ่มอ่ะแล้วคุณไม่แรงควายจริงๆอ่ะโอกาสกลับมากลุ่มมาต่ำเพราะฉะนั้นปัญหาก็คือพอมันเป็นเวลาไปดูแข่งจักรยานอ่ะกลุ่มมันจะมีกลุ่มใหญ่ๆไอ้กลุ่มนั้นน่ะถ้ามันเกิดปวดเยี่ยวมันก็เยี่ยวแม่งกลางวงเลย
อ่า
คือแบบ บางถ้าแบบช่วงจังหวะความเร็วต่ำหรือทางลาดลงอะไรเงี้ยที่ไม่ต้องออกแรงปั่นมากปุ๊บอะเขาก็จะกางขาแล้วเนื่องจากจักรยานเสือหมอบมันจะใส่คลีตใช่ไหมมันจะล็อกกับล็อกกับแป้นอะถ้าใครเคยเห็น มันไม่ได้เป็นแบบขาฟรีเขาก็จะเหยียงขาออกแล้วก็ดึงกางเกงข้างหนึ่งแล้วก็จะปล่อยน้องงวงออกมาข้างนอกแล้วก็
อืม
อี
พรืดเป็นสายออกไปเลยไปหารูปดูได้ road bike peeing อย่างเงี้ย
เออเออ
จะมีเต็มไปหมดเลยคือแบบ คือถ้าเขาแบบแข่งจริงจังอ่ะ
อี ว
แข่งจริงจังอ่ะจะคืออย่างนี้เลย แล้วก็คือแบบ
อันนี้ คนคนที่อยู่ท้ายกลุ่มนี่ไม่แย่เหรอ
ใช่สวยโคตร
ก็เรียกไป
โห
อี
สรุปอ่ะงั้นสรุปสรุปพอยแรกก่อนส่วนของส่วนของการวิ่งวิ่งนานๆก็
เออ อืม
อ่ามีความเสี่ยงไหม ไม่เชิงมีความเสี่ยงแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณคิดจะวิ่งยาวๆก็วางแผนปัสสาวะซะเลยดีกว่าว่าอ่าคุณมีรู้แผนที่แล้วอ่ะคุณก็ เลือกได้ว่าจะแวะตรงไหนดีอะไรอย่างนี้ ส่วนประเด็นต่อมาที่บอกว่านอนยาวๆแล้วอั้นฉี่
อ่า
เอ่อ อันเนี้ย อันนี้ไม่เกี่ยวกับกรณีติดเตียงเนาะ ถ้ากรณีติดเตียงก็ถือเป็นอีกกรณีหนึ่งเลยเพราะว่า กรณีติดเตียงมันมีเรื่องของสายสวนอะไรพวกนี้ที่มันมีโอกาสย้อนเข้าไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ทีนี้คืออย่างสมมติว่าถ้าถ้าพูดถึงกรณีติดเตียงเนี่ยอ่ามันก็จะมีอยู่หลายแบบคือหนึ่งคือเอ่อใส่แพมเพิร์ส <laughs> ใส่แพมเพิร์สแล้วก็คาไว้อีกอย่างคือใส่อาจจะใส่สายสวนหรืออะไรเงี้ยฮะตัวนี้มันอ่าหนึ่งมันจะทำให้บริเวณแถวแถวตรง เอ่อตรงปลายท่อปัสสาวะมันมันมีโอกาสที่จะ inoculate ด้วยเชื้อเยอะขึ้นอยู่แล้วมีมีมีเชื้อมันมาสะสมกันหรือว่าเอ่อตัว ตัวสายสวนเองตัวสายสวนเองเนี่ยก็ก็สามารถที่จะเป็นเป็นตัวที่นำเชื้อเข้าไปจากจากตรงปลายได้นั้นคืออันนี้ก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งอย่าง นะฮะ แต่ว่าคือคือถ้าถ้าพูดถึงแบบคนปกติที่แบบว่าเออนอนยาวๆโดยที่มันไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ยาให้แบบหลับลึกจนไม่ตื่นเนี่ยนะเออส่วนใหญ่ก็มักมักจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของของการรู้สึกว่าอั้นปัสสาวะนานๆหรอกอืมเพราะว่าเอ่อถ้ามันปวดจนถึงระดับหนึ่งอ่ะมันจะกระตุ้นให้เราตื่นเองแหละ
อ๋อ
อืม
ถ้า
แต่
อ่าแล้ว
มันถ้าเราไม่ตื่นมันก็จะลาดเองอืม
นี้คือ เออ ไม่ <laughs> ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นคือถ้าหากว่าลาดเองได้นี่คือแบบว่ามันมันหลับลึกมากจนกระทั่งฉี่มันเยอะจน overflow ซึ่งซึ่งอัตราการ เอ่ออัตราการผลิตฉี่ในคนปกติทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณสักเอ่อ หนึ่งซีซีต่อกิโลต่อ ชั่วโมง เออหนึ่งซีซีต่อกิโลต่อชั่วโมง
กิโลนี่คือน้ำหนักตัวใช่ไหมครับ
ตอนตอนน้ำหนักตัวใช่ยกตัวอย่างเช่นหนักประมาณห้าสิบกิโลที่เป็นแบบ lean weight ประมาณเนี้ยก็จะแบบว่าเออห้าสิบซีซีต่อชั่วโมงเอาตรงๆแบบว่าสม
หนึ่งซีซีหนึ่งกิโล
เอ่อสมมุติว่าเอ่อสมมุติว่านอนสิบชั่วโมงอ่ะได้ห้าร้อยซีซีคือห้าร้อยซีซีเนี่ยก็แบบเออเอออาจจะแบบ เอ่อกำลังกำลังเต็มกำลังเต็มกระเพาะปัสสาวะพอดีอืมซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าว่าเกินเปล่ามันมันมันจะไม่มีโอกาส overflow ทะลักออกมาหรอกอืม
ปกติปกตินี่คือห้าร้อยใช่ไหมครับ หมายความว่าภาชนะบรรจุอะ
ปกติ ภาชนะบรรจุมันขยายได้มากกว่านั้นคือบางคนคือถ้าถ้าถ้ายิ่งถ้าแบบว่าเป็นพวกที่เอ่อ
ชอบอั้นฉี่บ่อย
ชอบอั้นฉี่บ่อยๆหรือว่าแบบเรื้อรังมากหรือว่ามีมีปัญหาในการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะ เอ่อเช่นที่มีพวกยกตัวอย่างเช่นแบบเป็นเป็นเบาหวานนานๆเป็นอะไรเงี้ยครับพวกนี้มันจะมีมันจะมีเอ่อปัญหาเกี่ยวกับพวกเส้นประสาทหรือหรือการควบคุมการการปัสสาวะได้พวกนี้คือคือเอ่อกระเพาะปัสสาวะขยายได้ถึงแบบประมาณสักแบบพันสองพันสามเลย
อืม โอ้
ตัวใหญ่มาก
สองสาม
พันสองพันสามนี่มัน
ก็
เป็นลิตรอ่ะเจ็ด
มันขวด ขวดน้ำอัดลมขวดใหญ่ที่อยู่แถวล่างในเซเว่นน่ะ
ใช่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 ประมาณนั้นเลยอืมกว่าที่มันจะแบบทะลัก
เออ
overflow ออกมาแล้วพอพอพอมันเอ่อเป่งมากๆเนี่ย ไอไอกล้ามเนื้อในในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนเหมือนแบบถูกยืดออกอ่ะแล้วก็การบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะมันก็จะ ลดลงด้วยนั้นคือพวกนี้พอคือพอมัน overflow ออกมาเนี่ยมันก็จะยังมีปัสสาวะค้างอยู่ในในในกระเพาะปัสสาวะอีกประมาณนึงเลยอย่างน้อยคือห้าร้อยถึงหกร้อยซีซี
อ๋อคือมันก็ยังไม่หมดอยู่ดี
โอ้โห
ซึ่งก็ไม่หมดคือต่อให้ overflow ออกมาแล้วเนี่ยก็ยังก็ยังไม่หมดอันนี้คือคือเป็นคนที่มีความผิดปกติของของระบบการขับถ่ายปัสสาวะในแง่ในแง่ของว่าเป็นเป็น
อืม
เป็นเอ่อ เส้นประสาทที่มันควบคุมกระเพาะปัสสาวะนะมันมันผิดปกตินะอืม
อืม
อ่ะ
อันนี้คือ ในคนปกติเนี่ยไม่ไม่แทบแทบแทบจะไม่มีโอกาสที่แบบว่าเออไม่ไม่นอนนานๆแล้วก็แบบจะเอ่อกับ
ผู้หญิง
เอ่อน้ำเต็มกระเพาะปัสสาวะเอ่อปัสสาวะเต็ม เต็มกระเพาะจนกระทั่งแบบว่าทะลักออกมาหรือแบบว่าเอ่อ
กระเพาะปัสสาวะ
ปวดปวดปวดแต่ไม่ตื่นอ่ะมัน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 แทบแทบจะไม่มีโอกาสเลยอืม
มีคำถาม เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเฉพาะพอเป็นผู้หญิงวัยทองแล้วเป็นหรือเปล่าแบบประมาณว่าเหมือนฮัชชิวหรือว่าเหมือนแบบอะไรแบบเกร็งท้องแรงๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนแบบไอหรือไอออกมาอะไรเงี้ยทำให้แบบ
อืม อืม
ตัวเล็ก
เออใช่ฉี่แบบฉี่เล็ดอะไรเงี้ย เพราะเป็นเป็นเพราะว่าเป็นเพราะอายุหรือว่าเป็นเพราะวัยทองหรือว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะ
เพราะอายุใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิด
เป็น เอ่ออันนี้มันมันเป็นได้หลายอย่างคือถ้าสมมติว่าเอ่อ
อ๋อโอเค
เอ่อทั่วๆไปแล้วก็มันมักจะเกิดจากเอ่อพอเวลาที่อืมแต่ว่าไงดีนะบอกว่ามันเป็นกล้ามเนื้อของของกระบังลมช่องเชิงกราน <laughs> อ่าโอเคมัน
อ่ะโอเค
เอ่อพออายุเยอะขึ้นเนี่ย
มันก็จะหย่อน
มวลกล้ามมวลกล้ามเนื้อมันมันก็จะน้อยลงแล้วมันก็จะหย่อน
อ่ะ อ่ะ
อ่าพอมันหย่อนลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเริ่มมีมีปัญหาเรื่องของอ่าหนึ่งคือ ตัวที่ตัวที่มันเป็นพื้นที่รองกระเพาะปัสสาวะไว้อะมันมันหย่อนรุบลงมา
อืม
อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือผนังช่องคลอด ผนังช่องคลอดมันก็จะมันก็จะหย่อนลงมาด้วยตรงนี้มันเหมือนกับว่ามันจะลงไป กดกระเพาะปัสสาวะส่วนหนึ่งทำให้ทำให้ปริมาตรที่ใส่ปัสสาวะได้เนี่ยมันมันน้อยลง
ลดลงอืม
ลดลงด้วย
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือไอตัวที่มันเป็นมันเป็นกระบังลมของอุ้งเชิงกรานเนี่ยตรงนี้มันเป็น จุดที่เอ่อกล้ามเนื้อที่ที่คอยหนีบตรงหูรูดด้วยเวลาอั้นปัสสาวะ อืม
เดี๋ยวกระบังลมตรงช่องเชิงกรานมันอยู่ตรงไหนอะ
บอกว่าไงดีวะเดี๋ยวนะ อยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะอืม
อยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะแต่ว่าอยู่บนมดลูก
อยู่
เอ๊ะไม่ใช่ อ๋อมันมันต้องเป็นมดลูกแล้วก็เป็นกระเพาะปัสสาวะ ถูกปะ
แป๊บหนึ่งนะฮะ
ใช่ปะ ถ้าจาก
คือชื่อเอาไว้
เอ่อ
ที่อะไร
เอาจริงชื่ออวัยวะนี้ไม่ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ต้องต้องดู เคยได้ยินคำว่ากระบังลมหย่อนไหม
<laughs> อ่าเคยได้ยินครับ
รู้แต่ว่ามันมีกระบังลมตรงปอดตรง
อ่าตรง
ตรง
อืม
ตรงใต้ชายโครงงี้
เอออะไรอย่างนั้นนะ
เว เวลาที่เวลาที่เราพูดถึงว่ากระบังลมหย่อนเนี่ยจริงๆมันคือกระบังลมช่องเอ่อที่ที่อุ้งเชิงกราน อืม
กะบัง คำคำศัพท์ใหม่วันนี้นะคะท่านผู้ฟัง
<laughs> เอ่อภาษาอังกฤษจริงๆเรียกเรียกเรียกแบบง่ายๆกันเลยว่า pelvic floor
อ๋อ
<laughs> เป็นพื้นเป็นพื้นของอุ้งเชิงกรานแต่ว่าทำไมไม่ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครแม่งไปเรียกว่ากระบังลมวะ
เขาเรียกอุ้งเชิงอุ้งเชิงกรานหย่อนในผู้สูงอายุด้วยเป็นชื่อทางการแพทย์
<laughs> มันอาจจะ อืมอืมแต่ก็คือคือเมื่อก่อนเขาก็เรียกกันว่าไม่ไม่ใช่เมื่อก่อนอ่ะคือคือจนบัดนี้ก็ยังมีคนก็ก็เขาก็ยังเรียกกันว่ากระบังลมหย่อนกระบังลมหย่อนกันมาตลอดอืม
อ๋อครับ
เอ่อตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นกล้ามเนื้อมันมันเป็นมันเป็นเอ่อกล้ามเนื้อที่เกาะจากตรงเอ่อกระดูกหัวเหน่าไปตรงทางด้านหลัง เอ่อซึ่งตรงนี้เนี่ยอ่ามันก็จะมันก็จะลองมันก็จะลองทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เอ่อตรงช่องคลอด
อ๋อ
แล้วก็ตรงเอ่อคอของกระเพาะปัสสาวะด้วย ตรงทางออกของกระเพาะปัสสาวะ
อืม
ก่อนเอ่อดังนั้นคือตรงเนี้ยมันเป็นกล้ามเนื้อสำคัญในการที่จะแบบว่าเอ่อขมิบหยุดหยุดหยุดตั้งแต่ตูดเลยนะ <laughs> ตูด <laughs> แล้วก็อั้นฉี่ด้วยแล้วก็ขมิบช่องคลอดด้วยกล้ามเนื้อตรง
อ๋อ
อืม
อวัยวะในการขมิบตูด
อ๋อแสดงว่าการที่เอ่อหมอสูเวลาไปเวลาไปเจอหมอสูแล้วหมอสูบอกว่าให้ขยันขมิบอะไรอย่างเงี้ยนี่คือช่วยได้ปะ
ใช่อันนี้เราเรียกว่า pelvic exercise ก็มันก็จะเหมือนเอ่อมันมันมันเนื่องจากมันเป็นกล้ามเนื้อไงการใช้งานมันก็จะเป็นการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อด้วยอืม
อ๋อ
อืม
ทำให้กล้ามขึ้น
อ๋อ
คุณผู้หญิงนะคะ ขยันขมิบเข้าไว้นะคะวันละหนึ่งพันครั้งเป็นอย่างต่ำ
เพลงซีเปียวะเนี่ย
แบ่งเซตแบ่งแบ่งเซตทยอยทำก็ได้เคยได้ยินเหมือนกันว่าอะไรนะ ให้ทำเซตละสักอะไรช่วงชั่วโมงหนึ่งให้ได้สักร้อยครั้งอะไรอย่างเงี้ย
โห
อืม
มันใช้สมาธิเยอะมากป่ะนะ คือวันหนึ่งแบบ
เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าคนที่ไม่เคยเขาบอกว่าเนี่ยถ้าบอกให้วันหนึ่งทำสามร้อยครั้งก็ก็ยากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แบบ เออเออเออเนี่ยคุณคุณทำอะไรอยู่ป่ะไปกันได้แล้วหิวข้าวขมิบอยู่
อ๋อขมิบอยู่
<laughs> แป๊บหนึ่ง
อ่าดังนั้นคือพอตรงนี้เนี่ยมันหย่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ผนังช่องคลอดก็ลงมาด้วยตัวเอ่อตัวผนังของกระเพาะปัสสาวะมันก็แบบว่าเหมือนเหมือนจะลงมาด้วยแล้วก็พอกล้ามเนื้อมันหย่อนมันก็มันก็เอ่อ ขมิบ อั้นปัสสาวะไม่อยู่ใช่ไหมพอนี้พอไอเสร็จปุ๊บเวลาที่ไอหรือว่าเวลาที่แบบเบ่งหรือเวลาที่แบบยกของเนี้ยแรงดันในแรงดันในช่องท้องมันเพิ่มขึ้นมันก็ดันลงไปสิ
อืม
ฉี่ก็เล็ดไงอืม
อืม
แล้วแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเอ่อคนที่อายุเยอะแล้วจะเริ่มมาแบบ pelvic exercise ยังมันช่วยไหม
ทำเหอะช่วยช่วยอยู่
โอเคเดี๋ยวจะได้ไปบอก
มันมัน improve มันมันจะ improve อืม
ผู้ปกครองที่บ้าน โอเคโอเค
อันนี้อันนี้ผู้หญิงอย่างเดียวแล้วผู้ชายด้วยครับ
ผู้ชายผู้ชายก็ด้วยเพราะว่ามันก็เอ่อจริงๆผู้ชายมันจะมีปัญหาเรื่องฉี่ไม่ออกเพราะว่าต่อมลูกหมากโตมากกว่าแต่มันมัน
อ๋อ
ก็อืมแต่มันก็จะมีผลอ่าแต่มันก็จะมีผล
เจอคนละอย่างกัน
เออมันก็จะมีผลในแง่ของกองของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเกี่ยวกับการหลั่งเร็วอ่ะอืม
อ่าใช่อันนี้เคย
อ๋อ
อ๋อ
ได้ยิน
อาจจะช่วยอาจจะช่วยแต่ไม่ไม่ไม่รู้กลไกว่ะ
เดี๋ยวเอาไว้วันไหนเรา เราหาคุณหมอ
ทางเดินปัสสาวะชาย <laughs> คุยกัน
เออ มาคุยกันเนาะ
อืม ได้ได้
ก็ในน่าจะตอบประเด็นทั้งสองส่วนเนอะว่าเรื่องของ เรื่องของการวิ่งแล้วก็เรื่องของการนอนนาน
อืม
ก็ สำหรับนอนนานนะครับถ้าถ้ารู้ตัวว่านอนนานแล้วก็คิดคำนวณตามหนึ่งซีซีต่อกิโล ต่อชั่วโมง แล้วคิดว่าเอ๊ะกระเพาะปัสสาวะฉันอาจจะไม่พออะไรเงี้ยก็กลางคืนก็อย่าดื่มน้ำเยอะจนเกินไปอะครับ อืม
ก่อนนอนอย่าดื่มน้ำเยอะ
หนึ่งหนึ่งจุดเอ้ยหนึ่งหนึ่งซีซีเนี่ยคือแบบเป็นปริมาณที่แบบว่าฉี่ที่เรา expect มันมากเลยนะแต่จริงๆคือมันก็ vary ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่งซีซี per กิโล per hour อืม
อืม ก็ปกติคือบางคนอ่ะคือผมเข้าใจนะว่าบางคนออกกำลังกายกลางคืนอ่ะแล้วก็
อืม
กินน้ำเยอะ แล้วก็นอน ก็อาจจะมีปัญหาอืม
อ๋อ แต่เรา
เมื่อก่อนเคยเป็นเมื่อก่อนเคยเป็น
พบว่า พบว่าคนที่ นอกจากเด็กๆและและแบบคนชราไปเลยอ่ะ ส่วนใหญ่จะแบบสมมติมันร่างกายมันจะแบบบังคับให้ตื่นมาเพราะแล้วก็รู้สึกปวดฉี่อ่ะนึกออกปะ จนแบบต้องลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำอ่ะเพราะไม่อย่างนั้นมันแบบจะรู้สึกทนไม่ได้
อันนี้คิดเผื่อในแง่อันนี้ด้วยนะว่ากรณีที่เขาเป็นผู้ชายแล้วเขาเป็นทหารเกณฑ์ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แบบต่อให้ตื่นขึ้นมาก็ลงไปไม่ได้อะไรเงี้ยอยู่หอนอน
อ๋อ
เออ
ตอนนั้นก็
จริงเหรอพี่แอน
ไปไปฉี่ตรงหน้าต่างได้นะครับ
ใครอยู่ข้างล่างก็ซวยไปเนี่ยเหรอ
มึงเข้าใจว่ามันคงเป็นมาตรการเป็นระเบียบที่ป้องกันคนเขาแบบเหมือนไปมั่วสุมหรือว่าไปแบบมียาเสพติดมีอะไรอย่างนี้ว่าไป อ๋อแต่เขาก็มีมีเวรยามจริงๆถ้าทหารใหม่เขาอนุญาตให้ลงไปได้ไปฉี่ได้ แต่ก็ต้องกลับมาแค่นั้นละเพราะมันจะมีแบบพวกเวรยามเฝ้าอยู่
อืม
ครับ
แต่มันเดี๋ยวนะไอ้สองอาการนี้มันเกี่ยวข้องกับติดเชื้อปะ
เราว่าของผู้หญิงอ่ะถ้ากั้นฉี่อ่ะ
หมายความว่าอันอัน อ่า
อืม
จะจะมีโอกาสที่ติดเชื้อง่ายกว่า
อืม
ของผู้ชายก็คือยิ่งยาวก็ยิ่งปลอดภัยใช่ไหมครับ
ไม่หรอกตอนหดมันก็เหลือเท่าไหร่เอง
แต่ว่างั้นก็ถูก
นั่นคือคือเดี๋ยวนะถามนิดนึงคือหมายถึงว่าตอนที่เรามีฉี่ในกระเพาะปัสสาวะเยอะเนี่ย ถ้าเราอั้นไม่อยู่แล้วมันหลีกออกมามันก็มีโอกาสติดเชื้อถูกไหมฮะ
โหอันไม่อยู่แล้วลีกลีกออกมาอย่างเงี้ยเหรอโห
หมายถึงว่าแบบ
ที่ออกมามันก็ขับออกมาสิ
อืมมันก็เหมือนฉี่ไม่ใช่เหรอ
เออไม่ไม่ไม่ ไม่หมายถึงว่าอั้นไว้นานเกินอ่ะมันจะติดเชื้อถูกปะเพราะว่ามันเหมือนแบบมันมันออกมาเยอะอย่างเงี้ย
ก็สี่ จริงๆอืมจริงๆหมายถึงว่าคือคือการอั้นปัสสาวะจริงๆมันมันมันไม่น่าจะเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรวะมันไม่น่าจะเป็นผลทางตรงอ่ะไม่ไม่ไม่ได้ไดเรกอะไรขนาดนั้นแต่คิดว่าคือเอ่อ
แต่มัน
เวลาที่อั้นปัสสาวะนานๆเอ่อพยายามกินน้ำน้อยๆหรืออะไรเงี้ยเอ่อมันมัน มันจะ เอ่อ มีผลให้คืออ่าหนึ่งหนึ่งอย่างหนึ่งแน่ๆคือคือกระเพาะปัสสาวะมันขยายตัวนั่นคือแบบว่าในผู้หญิงที่ที่อั้นปัสสาวะแล้วก็คือบางทีอาจจะทำให้อ่าไปใช้เวลาในห้องน้ำ ในส่วนของเอ่อตัว เช่นสาธสาธารณะหรืออะไรเงี้ยเออ
อืมอืม
นานขึ้นอะไรมากขึ้นก็ก็พวกเนี้ยคือมันก็จะมีโอกาสที่ เออ <laughs> เข้าใจใช่ไหมปกติปกติก็นั่งฉี่ใช่ไหมปกตินั่งฉี่ก็
อ๋อ เสี่ยงต่อการติดเชื้อ
มันก็จะมีว่ามันมีมีมีการติดเชื้อย้อนกลับไปไปตรงเนี้ยได้อยู่เหมือนกันอืม
อ่า
โอ้โหอย่างนี้นี่เอง
มากกว่ามากกว่า
คือมันจะเกิดเกิดจาก
มากกว่าประมาณนั้นมากกว่า
ปัจจัยพวกนี้มากกว่าอย่างนี้ใช่ไหมไม่ได้เกิดจากแบบตัว่ฉี่เราเองอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ก็คือส่วนใหญ่ของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะก็มันมันจะเกิดมันเกิดเอ่อหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ทางเดินปัสสาวะเอ่อส่วนใหญ่ของการเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะเออ
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า
มันมักจะเกิดจากการติดเชื้อย้อนย้อนกลับขึ้นไปจากข้างล่างขึ้นข้างบน
อ่า
อยู่แล้วเอ อก็คือผู้ชายถึงได้เป็นน้อยกว่าเยอะมากๆไง
คือไม่ใช่ว่าคุณอั้นฉี่แล้วแล้วเราเป็นแต่คุณมันเกิดจากอย่างเงี้ยเป็นคล้ายๆทางอ้อมนิดนึงอย่างนี้ใช่ไหม
เออ อืมอืมอืม
แก้ยังไงอะแก้ก็คือปวดฉี่ก็ไปฉี่อย่ากั้นฉี่จบ เงี้ยเหรอ
ก็ประมาณนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็พยายามเอ่อหมายถึงว่าถ้าถ้าอยู่ในภาวะปกติไม่ได้อะไรแบบไม่ได้มีปัญหาในการเรื่องแบบว่าเดินหาห้องน้ำไปไปไปห้องน้ำหรืออะไรเงี้ยก็
อืม
ก็เอ่อดื่มน้ำให้ให้ให้พอสมควรก็คือก็เหมือนกับว่าเราก็ล้างกระเพาะปัสสาวะล้างล้างท่อปัสสาวะ เอ่อตรงส่วนปลายอะไปด้วยในตัวประมาณหนึ่งอืม
อืม
อืม เออ
เฮ้ย
หาวปิดหาวปิดรายการ